ละครสั้นเรื่องเมื่อฉัน ขรี้แตกตอนเดินทางไกล จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย ว้าวว้าววันนี้เป็นวันที่เราก็ต้องไปเดินทางไกลเย่ๆโอเค เดี๋ยว แต่ว่าวันนี้หิมะตกด้วยอ่ะ ติดลบ5ล้าน88 องศา เนื่องจากเราอยู่ที่ประเทศเกแลนด์ โอ้โห อุ๊ย เดี๋ยวเตรียมมะม่วงน้ำปลาหวานไปด้วยดีกว่า โอเคได้มาแล้ว เพื่อความแซ่บนัวในการเดินทางไกลของเรา เป็นการเดินทางไกลที่สุดพิเศษ โอ้โห หิมะก็ตกหนัก โอเค เดี๋ยวเรารีบขี่รถไปกันดีกว่า ไม่ลืมของอะไรแล้วใช่ปะ ไม่ลืมแล้วหรอกมั้ง มะม่วงน้ำปลาหวานมี่ แต่ว่าลืมมือถืออะแต่ก็ช่างมาเถอะ เนื่องจากเราลืมแค่มือถือ แต่เราไม่ได้ลืมอาหาร โอเค เอาชานมเอาเฉาก๊วยไปด้วย เนื่องจากเจ้าของช่องเนี่ย ชอบกินเฉาก๊วยกับชาเขียวซะเหลือเกิน เลยมีเมนูนี้มาทุกคลิปเลย โอ้โห โอเค นี่ค่ะ ขอบคุณจ้า โอเค เดี๋ยวเรารีบไป เดินทางไกลก่อนดีกว่า โอ้โห นี่ประเทศเกแลนด์ของเราเนี่ย มีหิมะตกด้วยเหรอเนี่ย โอ้ my god มาลอดปัดแปดมันไม่ใช่สิ โอ้ my เก ใช่แบบนี้แหละ ที่จริงใจ มาถึงแล้ว โอ้โห ในการเดินทางไกลครั้งนี้นี่ มีคนเยอะซะเหลือเกินหุ้ยใครเอาต้นคริสต์มันมาบอก โอ้โห นั่นมันคุณครูนี่นา เอาล่ะนักเรียนมาครบกันหมดทุกคนยัง1 2 3 4 5 6โอเค มาครบหมดทุกคนกันแล้วนะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปเดินทางไกลอยู่ที่ปราสาทเวทมนต์วิเศษ โอเคกันเลยไหม หอครู เวทมนต์วิเศษ หนูไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ หนูไม่เชื่อหรอกค่ะว่ามันมีอยู่จริง หมายความว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าครูเนี่ยทำไมครูถึงดูการ์ตูนมากเกินไปล่ะคะ ครูต้องดูการ์ตูนมากเกินไปแน่ๆเลยค่ะ ถึงครูเชื่อว่ามีปราสาทเวทมนต์วิเศษ คุณครูคะ โอ้ยหยุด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 เลยนะ โอ้โห พูดบ่อยจังเลยเนี่ยขี้เจียมขี้เจียมทำไมแกต้องเกิดมาชื่อว่าขี้เจียมเจียมด้วยเนี่ย เป็นคำว่าเกี้ยมไหมไม่ เจียมขี้เกียมโอ๊ยเขาพูดกันยังไงล่ะเนี่ยแต่แกนะทำไมเกิดมาชื่อว่าขี้เจียมวะ เจียมไม่ใช่ขี้เกียมด้วยนะโอ้โห นะพ่อแม่น่ะอยากได้ลูกเกิดมาเป็นขี้เกียมแต่ไม่ใช่ขี้เกียม งงนะ อย่ามาบูลลี่จี้ชื่อฉันสิ หยุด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 เลยนะ หยุดเลยส้มตำกับขี้อะไรนะขี้เจียมเจียมหรือเกียมวะประมาณนั้นแหละโอ้โหพ่อแม่ตั้งชื่อมายากขนาดนี้ไม่ต้องเกิดมาหรอกหยุดพูดเลย แต่ว่าคุณครูคะ คุณครูจะพาไปเดินทางไกลที่ไหนหรอคะโอ้โห โอ้ไม่เก โอ้ไม่เกมากเลยอะไรเนี่ยตอนนั้นคุณครูเขาก็เพิ่งพูดไปเนี่ยไม่ฟังใช่ป่ะครูเขาบอกว่าจะพาเดินไปที่ ปราสาทวิเศษไม่ใช่สิครูเขาจะพาไปให้เราเดินทางไกลแถวแถวปราสาทวิเศษน่ะ อ๋อฉันลืมไปน่ะโอ้โหใช้คำว่าลืม ใช่สิก็ฉันไม่ได้ฟังฮะ ลืมหรือไม่ได้ฟังเนี่ยหยุดหยุดหยุดนักเรียนหยุดเถียงกัน รู้ไหมว่าครูน่ะหนวกหูไม่ใช่สินักเรียนหยุดพูดกันได้แล้วรู้ไหมว่าครูแบบ ไม่มีสมาธิแล้วโอเคครูแต่งตัวเป็นต้นไม้ครูจะยืนอยู่ตรงนี้พอนักเรียนเดินกันเสร็จแล้วมาหาครูที่รถด้วยล่ะค่ะ โอเค มาจากมะเขือม่วงเดี๋ยวเรา เดินไปเป็นกลุ่มแรกเลยนะจ๊ะหรือคู่แรกโอ้ my god ต่อไปนี้เราจะไม่พูดโอ้ my god และจะเป็นโอ้ my god เกโอ้ my god แต่ก็เผลอพูดไปเหมือนเดิมโอเคมาจากเพื่อนๆเดี๋ยวเรา ขอไม่เดินไปทางนี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวสำรวจรอบๆตรงนี้เพราะว่าปราสาทเวทมนต์วิเศษที่ครูพูดกันน่ะมันรู้สึกแบบโอเค เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า ได้เลย โอเค ตรงนี้ก็มีมาดูตรงนี้หน่อยสิ ไม่มีน่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูอีกฝั่งนึงอ่ะฉันจำได้นะว่ามันมีอีกฝั่งหนึ่งด้วยนี่ไงฝั่งนี้ไง แตนแตนแตนอุ๊ยมีตรงนั้นด้วยเปิดซะด้วยโอเคเอ๊ะอะไรอะว้ายอะไรเนี่ยโอ้โห นั่นมันเทพเจ้าแห่งประเทศเกแลนด์เลยนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ มีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห เทพเจ้าแห่งประเทศเกแลนด์หุย เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันเถอะ ตรงนี้มีอะไรบ้างเนาะแต่ว่าก็ไม่มีหรอกเดี๋ยวลงไปกันดีกว่าไหม หรือไปดูฝั่งนี้ดิ ติ๊กตอกติ๊กตอก ฉันว่าลงไปกันดีกว่า แต่อย่าเพิ่งขอกินมะม่วงน้ำปลาหวานก่อนแอบแซบ เอาด้วยไหม มีน้ำด้วยนะ โอเคได้เลยจ้ะ อร่อยโคโค่โคโค่อร่อยมากเลย เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกันดีกว่า ดูเหมือน มันจะไม่มีที่สำรวจแล้วสิ อ้าวเพื่อนเราไปไหนน่ะ เร็วๆสิทุกคน เดี๋ยวเราลงไปสำรวจด้านล่างกันเลย โอ้โห โอเค เดี๋ยวลงไปสำรวจด้านล่างกันดีกว่า เอ๊ะแต่ว่าตรงนี้เขาเป็นเขตห้ามเข้านะ จริงเหรอ ขอบใจมากเลยนะที่บอก แต่สุดท้ายฉันก็เข้ามาเหมือนเดิม เพราะว่าฉันชอบ โอ้โห ตรงนี้ล่ะหุยตรงนี้มีอะไรด้วย เอ๊ะแต่ว่าอย่าเดินเข้าไปนะดู เหมือนมันจะไม่มีที่สิ้นสุดเลยอะเอ๊ะแต่ว่าก็อย่าพูดเพ้อเจ้อเถอะ เดินไปอีกนิดมันก็สิ้นสุดแล้วไม่ใช่ฉันนี่ เห็นไหมแถมมีทางเดินไปต่อด้วย บอกแล้วไงเอ๊ะตรงนี้ก็มีทำไมไม่เดินออกมาวันเนี้ย ไปที่ไหนต่อดี เอ๊ะแต่ว่าเราอย่ามาสำรวจตรงนี้นาน มันน่ากลัว งั้นมาตรงนี้กันดีกว่า อยู่ๆเราก็วับมาแฮะ น่าแปลกใจมากเลยอะ โอ้ โอ้โอ้โห เมแกน นี่คลี่อยู่ตรงนี้เลยเหรอ เออใช่สิเงียบๆจุ๊จุ๊จุ๊ จุ๊เอาไว้ เดี๋ยวครูรู้ โอเค เดี๋ยวรีบวิ่งไปกันดีกว่า ไม่อยู่แม่งแล้ว ไม่อยู่แม่งแล้ว คุณครูขามาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ กลับโรงเรียนไปกันเลยนะคะ กลับโรงเรียนไม่ได้สิ มีได้อื่นด้วยนะ ค่ะค่ะค่ะ รีบไปเลยนะคะ รีบออกจากที่นี่เลยค่ะ ได้เลย เดี๋ยวครูจะพาไป ไปเลยค่ะคุณครูไปเลย อย่านะ อย่าเลี้ยวไปฝั่งซ้ายนะครู โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครูก็เลี้ยวไปฝั่งซ้ายนั่นแหละโอ้ครู ทำยังไงดีเนี่ย อ้าวนักเรียนเป็นไรกันเนี่ยอู้นั่นมันคลี่นี่ ใครวะมาคลี่อยู่ตรงนี้ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะครูคะแต่ว่าเงียบเงียบไปเลยนะจุจุจุ ค่ะครูไม่มีอะไรแล้วค่ะ ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะบ๊ายบาย ละครสั้นเรื่องหมูคลี่แตกจะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะไปดูกันเลย แม่คะ แม่ หนูขอไปเล่นหน่อยได้ไหมคะ ถ้าอยากไปเล่นก็มาพูดกับแม่ค่ะแม่ มาแล้วค่ะ หนูขอไปเล่นกับหมูหน่อยได้ไหมคะได้เลยจ้ะข้าวหอมค่ะคุณแม่มาจ้ะหมู เดี๋ยวเรามานั่งเล่นตรงนี้ดีกว่า อุดอุด โห น่าเบื่อแหละ เฮ้ย เดี๋ยวออกไปหาซื้ออะไรกินดีกว่าจ้ะหมูพริกพริกพริก ฉันเรียกถูกแล้วแหละ ตังไม่มีไม่เป็นไรโอ้โห เจ้าหมู แกสูงเลยฉันแล้วเนี่ยโอ้ my god เดี๋ยวเราไปหาซื้อน้ำปั่นกินดีกว่า แต่ว่าเจ้าหมู ทำไมแขนเองมันเนี่ยโคตรแบนเลยแต่พอมาดูตัวสิเฮ้ยนั่นมันใยข้าวหอมนี่ ข้าวหอมข้าวหอมเฮ้ยมากับ ใครละเนี่ยไม่ใช่สินี่มันคือหมูนี่ ใช่แล้วจ้ะคือหมูเอง อ๋อมา กับเจ้าหมูโอเค พี่ครับเอาเค้ก1ชิ้นครับได้เลยจ้ะขอบคุณครับพี่ โคโคก อร่อยจริงๆเลย เจ้าหมู แกจะกินอะไรดีอุ๊ยงั้นฉันขอกินน้ำนี่ดีกว่า โอ้น้ำอันนี้โคตรน่ากินเลยอ่ะน้ำอันนี้ทำไมไม่นั่งล่ะจ๊ะ โห นี่เจ้าหมู แกซื้อน้ำสตรอเบอรี่เหรอเนี่ย โหมันแพงไปเปล่า อร่อยไหมจ้าหมู อุดอุดโอ้โห อร่อยแน่นอนเลย อุดอุด หมูน่าบอกว่าอร่อยโอเค มาจัดเจ้าหมู หมูหมู เดี๋ยวเราไปกินร้านราเมงดีกว่า ฉันน่ะเคยได้ยินข่าวนะ เอ๊ะแต่ว่าอย่าเพิ่งไปสิ ฉันขอไปกินด้วยคน ได้เลยจ้ะ มาเลย เอ๊ะแต่ว่ากินหมดยังเนี่ย อ๋อ กินหมดแล้ว โอเค ตอนนั้นใช่ปะ ฉันได้ยินข่าวมาว่า เหมือนร้านราเมงนั่นแหละ เขาเอาคลี่มาทำเส้น โอ้โห ได้ยินข่าวแบบนี้ก็แบบ จะอ้วก จะอ้วกแบบนี้ต้องไปลองของสักหน่อยและ ฉันชอบคลี่เหรอ ไม่อะ ชอบอะไรดี เปล่าไม่มีอะไรและ อ้าว มาจากเจ้าหมู นี่ มัวแต่คุยอยู่กับหมูน่ะไม่สนใจฉันเลย มีอะไรหรือเปล่าจ้าหมู แต่ว่าเนี่ยเธอเอาหมูมาเลี้ยงทำไมล่ะเนี่ย อันนี้มันเพื่อนฉันนะ คุณลุงคะ โอ้ นี่น่ากินจังเลยเนี่ย ส่วนผสมที่ดีเลย คุณลุงคะ เอาอันนี้ค่ะ ได้เลยจ้ะ อ้าว ไปนั่งอยู่ตรงนั้นทำไมล่ะเนี่ย ฉันขอนั่งด้วยสิเจ้าหมู อ้าว แล้วนึกว่าขอฉันนั่งด้วย เฮ้ยไรเนี่ย เป็นไรเนี่ยทำไมถึงร้อง รีบกิน เดี๋ยวมันก็กินไม่หมดเร็วเร็วเร็วโอ้โห เปลี่ยนเมนูเหรอเนี่ย อร่อยมาจากเจ้าหมู เป็นไรแล้วเนี่ยร้องทำไม อ้าว Oh my god อ้าวเจ้าหมู ใครสั่งให้แกมาคลี่อยู่ในร้านเขาเนี่ย เฮ้ย นั่นมันหมูคลี่นี่ มาเร็วเดี๋ยวนี้ ยังคลี่ไม่เสร็จอยู่อีกหรอก็มา มาโลดไม่ต้อง อ้าว อย่างงอแงสิ เร็วเร็วเร็วเฮ้ย ฉันขายหน้ากับคนอื่นหมดแล้ว เร็วเร็ว ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ละครสั้นเรื่องเมื่อคุณครูคลี่แตกตรงร้านคาเฟ่งั้นไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย อ้าวมาละคุยลูกมาละคุยโอเคมาลูกเดี๋ยวเราไปร้านคาเฟ่กันดีกว่าจ้ะลูก ค่ะคุณพ่อ มาละคุยลูกว่าไงคะ ใส่ชุดที่พ่อซื้อมาให้ด้วย เดี๋ยวหนูขอไปเอาตังก่อนนะคะคุณพ่อได้เลยจ้า ได้มาแล้วอุ๊ยหวัดดีจ้าเจ้าปีก โอเคเดี๋ยวไปหาคุณพ่อก่อนดีกว่าคุณพ่อคะชุดโกโกวาเนี่ยหนูรู้สึกว่าเหมือนแบบคุณพ่อซื้อมาเผื่อตอนโตเลยนะคะโอ้ยอย่ามาพูดแบบนี้สิซื้ออะไรเราต้องซื้อให้คุ้มค่ะ โหคุณพ่อ ก็มันใหญ่เกินไปเนี่ยเห็นไหม โอ้ยใหญ่ตรงไหนโอ้ยอะไรล่ะเนี่ยดูตาม้าตาเรือหน่อยสิ ครับครับครับ นี่คุณพ่อคุณพ่อแต่งตัวสวยหล่อแบบนี้คุณพ่อจะไปไหนหรอคะ พ่อจะไปหาเมียน้อยจ้ะเฮ้ยไม่ฮันแน่คุณพ่อ บอกคุณแม่แน่โอ้ยไม่ใช่พ่อไปทำงานลูกเฮ้ยเกือบความแตกไปแล้วเรา จริงเหรอใช่แล้วลูกมาซื้อของในคาเฟ่ให้หมดเลยก็ได้นะจ๊ะลูกนี่พอให้ตังค์โหพ่อให้นิดเดียวเองหนูไปเอาในห้องแม่น่ะตั้งเยอะเลยนะคะ พ่อรู้นะ ไปไปไปเดี๋ยวพ่อจะมารับตอนประมาณ อีกไม่กี่ชั่วโมงผ่านไปนะมา บ๊ายบายค่ะคุณพ่อบ๊ายบายจ้ะลูกเดี๋ยวพ่อไปก่อนนะจ๊ะค่ะ โอ้โห หวานเจี๊ยบทิ้งโลกไว้ที่ร้านคาเฟ่เสร็จแล้วก็ไปหาเมียน้อยโอ้โห กฎแห่งกรรมตามสนองไม่เป็นไร เมียน้อยจ๋าพ่อมาแล้วจ้าเดี๋ยวพ่อไปรีบไปหาก่อนดีกว่า กฎแห่งกรรมอีกแล้วโอเคเดี๋ยวรีบไปหาเมียน้อยสุดที่รัก โอเคโดนกฎแห่งกรรมเล่นงานเอาซะและไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่มีอะไรสามารถขัดขวางเรากับเมียน้อยได้ เฮ้ยนั่นมันคุณครูหอยหวานนี่นะครูหอยหวานคะมาทำอะไรที่ร้านคาเฟ่เหรอคะครู คุณครูมาใช้เน็ตฟรีจ้ะโอ้ครู ครูเนี่ยมันสุดยอดจริงๆอีหลีเลยค่ะจ้า งั้นเดี๋ยวหนูกินเค้กก่อนดีกว่า อ้าวครูหนีหนูไปทำไมอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าครูกินน้ำตดแมวอ่ะโอ้ครูหนูไม่แนะนำเลยนะมันไม่เห็นอร่อยตรงไหนเลยนี่นี่นี่น้ำอันนี้ยังอร่อยกว่าเลยรอบที่แล้วหนูกินตัวนี้ไปหนูขี้แตกเลยเนี่ยแทบจะเข้าห้องน้ำไม่ทันแล้วเนี่ยครู โอ้ยอะไรล่ะเนี่ย น้ำนี่มันก็อร่อยมันไม่ขี้แตกหรอกจ้า เห็นไหมโอ้นักเรียนอร่อยมากเลยโหครูระวังขี้แตกด้วยล่ะระวังขี้หมดคืนนะคะคุณครูจ้านักเรียนเดี๋ยวครูไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอยู่ที่โรงเรียนนะจ๊ะไปก่อนจ้าค่ะ ครูค่ะครู เฮ้ยต้องรีบไปเข้าห้องน้ำซะแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะโอเค เข้าห้องน้ำอย่างมีสเต็ปขี้อย่างมีสไตล์ เหยียบขี้คุณด้วยโอ้โหโอ้คอฉันแข็งหมดแล้ว บอกแล้วไงว่าอยากกินน้ำต้นแมวต้องรีบไปรอพ่อและไม่กินแม่งเลยโอเครอพ่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นงั้นเข้ามานั่งชิวๆตากแอร์ก่อนดีกว่าโอเคกินน้ำแบบเดิม อร่อย ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะบ๊ายบาย ละครสั้น FC เรื่องเมื่อฉันท้องเสียตอนไปเข้าค่ายไปรับชมกันเลยค่ะไปดูกันเลย เย่เย่วันนี้เป็นวันที่ต้องได้ไปเข้าค่ายเสร็จแล้วเราก็เอาตังก่อนดีกว่า ไปหาของกินในตู้เย็นก่อน มีอะไรน่ากินบ้างอุ๊ยมีเค้กที่เหลือตั้งแต่เดือนที่แล้ว อร่อยดีเหมือนกันนะโอเค เดี๋ยวไปโรงเรียนก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปไม่ทันตอนที่เขาไปเข้าค่ายน่ะไม่อย่างนั้นนะโหฉันได้ร้องไห้ตาบวมแง่ๆเลย ว้ายตายแล้วว้ายตายแล้วค่ะ ขอโทษนะจ๊ะเพื่อนๆพอดีฉันซิ่งเกินไปหน่อยอุ๊ยตายลืมดูเลยว่ามีคนยืนอยู่ตรงนั้นเกือบไปแล้วเราจากได้ไปเข้าค่ายได้ไปเข้าเฝ้าเพื่อนอยู่ที่โรงพยาบาล มาแล้วค่ะหนูมาแล้วค่ะ มาหมดทุกคนแล้วใช่ไหม ฉันว่าอย่างนั้นล่ะมั้ง โอเคนักเรียนถ้ามาหมดทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าค่ายลูกเสือกันดีกว่าแต่ว่าไม่ใช่สิมันมีแต่เนตรนารี งั้นก็ไปเข้าค่ายเนตรนารีกันดีกว่าจ้านักเรียน ได้เลยค่ะคุณครู โอเคเนื่องจากคุณครูก็โอเคเร็วๆนะจ๊ะเสร็จแล้วเราก็ได้รีบขึ้นรถวันนี้เราไปเข้าค่ายก็ประมาณกี่วันประมาณ2 วัน 1 คืนจ้ะ ว้าวคุณครู ใช่แล้วโอเคเดี๋ยวเรารีบซิ่งไปกันเลย ครูคะแต่ว่าไปเข้าค่ายเนตรนารีเขา เข้ามาทางนี้หรอคะคุณครู ใช่แล้วคุณครูมันถูกทางเปล่าเนี่ยคะ ครูจะไปรู้กับเธออยู่เหรอครูน่ะเป็นครูนะไม่ใช่คนที่ขับรถแท็กซี่น่ะ โอ้เฮ้ยคุณครู นั่นแหละโอเคเราก็เลี้ยวไปทางนี้เลยโอเค อ้าวเด็กหญิงเจสสิก้าที่เกาะอยู่หลังรถนะดูทางให้คุณครูด้วยนะ ค่ะคุณครูหนูดูทางให้แน่นอนเลยค่ะ แต่ว่าคุณครูคะอย่าเบรกแรงนะคะไม่อย่างนั้นน่ะหน้าหนูถูไปกับพื้นถนนแน่นอนเลยค่ะ ครูรู้แล้วนะ ครูคะ แต่ว่าไปทางนี้หรอคะเนี่ยปีที่แล้วหนูมาเขาไม่ได้ไปทางนี้นะคะ ครูคะเลี้ยวไปทางนี้หรือเปล่าคะเนี่ย ครูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าคุณครูคะมีอะไรหรอแม่แกน เขาไม่ได้ไปทางนี้นะคะ เขาไปอีกทางหนึ่งค่ะคุณครู เห็นไหมคะรถเราก็เกิดไฟไหม้ครูหนูบอกแล้วไงว่าไม่ได้ไปทางนี้เนี่ยมันไม่ใช่ ตรงนี้เขาไปที่บ้านพักต่างอากาศค่ะครู อ้าวเหรอโอ้แต่ว่าครูลืมไปหน่อยนะครูคะลืมเสร็จแล้วคุณครูขี่ไปทำไมล่ะคะครูบอกว่าครูลืมไง นะครูก็ดูทางครูก็จำไม่ได้แล้วแหละอีกอย่างหนึ่งนะปีที่แล้วนะคุณครูนะก็ไม่ได้พาพวกเธอมาเที่ยวด้วยเพราะว่าเป็นคุณครูอีกคนนึง ว้ายครูคะระวังค่ะ โอ้ยครูหนูบอกแล้วไงว่าระวัง เห็นไหมรถก็มีควันออกมาเลย เลยเลยเลย เห็นไหมคะ เสร็จแล้วไฟมันก็ไหม้โอ้โหคุณครูดีๆหน่อยค่ะครูหัวหนูฟาดพื้นหมดแล้วค่ะ มาจากนักเรียนลงมา รถเราก็ไฟไหม้อีกเช่นเคย โอเคมารถคันต่อไป ครูคะ แต่ว่าเลี้ยวไปฝั่งนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าฉันว่าทางเนี้ยมันน่ากลัวนะ มันไม่ใช่ เฮ้ย มันไม่ใช่ เลี้ยวออกเถอะ ครูแต่ว่าหนูว่าน่าใช่นะคะ แต่ว่าพวกแกก็มาอยู่ด้านบน รถเองสิ เห็นไหมน่ากลัว ดีนะไม่มีผีน่ะ เดินตามหลังมาน่ะหรือวิ่ง โอ้ครู ครูคะเลี้ยวออกเถอะค่ะ โอ้ทางตันค่ะครูเชื่อหนู โอ้ยไม่มีหรอกอ่ะ ทางตันนี่หว่า ไม่เป็นไรนะโอ้ทางตัน เดี๋ยวเราขี่ออกไปกันดีกว่า ครูคะหนูว่าคุณครูน่ะมาผิดทางแล้วนะคะ โอ้มืดน่ากลัวมากเลยเอ้ยทางเมื่อกี้อะไรวะ นี่นักเรียน เห็นไหมมาถึงแล้ว อุ๊ย เดี๋ยวไปจอดอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่า โอเคจ้ะนักเรียนลงมาลงมา ลงมาแล้วค่ะ มาจ้าครูคะแต่ว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหนเหรอคะครูก็ไม่แน่ใจครูคะ ไม่นะ โอ้ no ครูคะ เอวแม่แกนเธอคลี่แตกเหรอเนี่ยแต่ว่าไม่ เราไม่ได้คลี่แตกใช่นี่หว่า โอ้โหหล่นออกมาเลยเนี่ย ครูคะพอดีหนูเมารถด้วยค่ะหนูเลยคลี่แตก โอ้โหแบบนี้ด้วย ก็มีด้วยเหรอเนี่ยเมารถแล้วคลี่แตก เอ้ย ทำยังไงดีครูคะหนูไม่เกี่ยวนะคะ อันนั้นมันเป็น คลี่ของคนอื่นค่ะไม่ใช่หนูนักเรียน ถ้าไม่มีใครยอมรับก็ช่วยกันเก็บขี้นะ โหแม่แกนยอมรับไปเถอะไม่เอาอ่ะมันน่าเกลียด ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะ บ๊ายบายไปก่อนค่ะ